อ๋อได้กี่ห่อ
อ่ะหนู
ผัดไทย
คนสวย สี่ร้อยสี่สิบ
อุ้ยสวยมาก
ศูนย์แปดหก
เดี๋ยวน้องพร้อมเพย์มาก่อน คนนี้เจ็ด
สองสี่ศูนย์
เอามาคอมมิเอา
สองสามห้าศูนย์
เขาจะสั่ง
เอาผัดไทยกุ้งนะคะ
ครับ
ห้าสิบบาท
สั่งผัดไทยกุ้งด้วยค่ะสองห่อ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ต่อจากคนนี้แล้วกันของเขามีเจ็ด
โอเคค่ะ
เชียงคานชัยเดชะ
มาด้วยกันมาด้วยกัน
แม่นค่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
โทษด้วยค่ะนึกว่ามา
บ่เป็นหยังกะสั่งไปเพิ่ม
เป็นเจ็ดของน้อง
ว้าว
กินได้บ่ใบตองเนี่ย
ถ้าอยากกินก็น่าจะกินได้อยู่นะ
ยอด
กินได้ค่ะ
เรามาเจอผัดไทย
โอ้ยกินไปแล้วมันเป็น
เหลียวแลผัดไทยห่อใบตอง
กินผัดไทยไปด้วยแล้วก็กินอันนี้
ผัดไทยห่อใบบัวมีห่อใบตองกับห่อใบบัว
แก้มไปเลย กินผัดไทย ใบบัวก็หมด
โอ้ใบบัว
กินได้นะ
อู้เสียงฟาดแซ่ เสียงเคาะระฆังกังวาน
หาถ่ายสิคะถ้าจะถ่ายมันใบใหญ่ๆซูมลงมาเลยค่ะ
ว้าวเฮ้ย
จะได้สวย
ขอคนเล็กก็ได้เลยเนี่ย
งามงามงามอู้แต่แสบน้ำ
อร่อย
อื
ทำคอนเทนต์ได้สบายละพี่โส
ม เหลียวแลหอม
หนูนี่เหรอตอนเช้า
แก
ใบตอง
กุ้ง
เดี๋ยวร้อน
หน้าตาดีทั้งสองคนเลย
ขอบคุณครับ
อันนี้เหมือนเหมือนฝรั่ง
ขอบคุณครับ หน้าตา
งงไง
กุ้งห้าก่อน เป็นเจ็ดห่อเนาะ
ห้าห้าสามห้าสาม
จะไม่ทำเผ็ดให้มากนะ
ห่อเท่าไหร่นะคะ
ห่อละห้าสิบจ้ะ จ่ายใครจ่ายเราใช่ไหมของพี่กี่ห่อ ของพี่ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายค่ะ
ของพี่ห้าสองร้อยห้าสิบ
ใบบัวสิเบิดแล้วจ้ะ
ใบ
อีกามาโกวิ
มากันกี่คนนะคะ
มากันเนี่ยค่ะ
เจ็ดค่ะ เจ็ดคน
ใบตองบ่มีวันเบิด
อีกคนหายไปไหนไม่รู้
อีกคนปั่นจักรยานเล่น
ก็ไปใช้
พี่จะไม่ทำเผ็ดให้นะ
สวยมากใบอุ้ยใบบัวสวย
สวยค่ะ
สวยแบบเปิดพระอบกินแซ่บๆอือหือ
สวยซะจนไม่อยากจะกินมันอ่ะ
เขาจะกล้ากินไหม
ต้องแบ่งๆกันนะคะ ห้ามตีกันนะ
ค่ะ
เอาใบเดียวไปทำคอนเทนต์ได้สบาย มันใบเยอะ ใบเยอะ อันนี้นี่เป็นถ้วยเลยค่ะนั่งแบบนั่งกินแบบ เอางี้ให้คนนี้ใบบัวสามแล้วใบตองสองก็เป็นห้าเหมือนกันเลยเขาจะได้ ได้เหมือนเหมือนกัน
ไม่เหลืออันนึงเลยเหรอคะหรือว่าหมดแล้ว หมดแล้ว
อะไรคะ
หมดแล้วเหรอคะไปตัว
หมดแล้วค่ะพี่
หมดแล้ว
เหลือใบตอง
ก็ไปมุดน้ำเอา
ยืมเขาถ่ายได้ เออใบตองจะได้ให้เอาคนนี้ด้วยเขาจะได้ได้ เพราะใบตองก็สวยยังไม่ทันได้ห่อให้ดู
อืม ค่ะ
มันน่ารักคนละแบบอ่ะ ของน้องได้บัวสามตองสอง วันนี้ก็จะได้เท่าๆกันนะพวกนี้
ก็ใบบัวก็ให้เขาไปเลยก็ได้เอาใบตองก็ได้ค่ะ
มันก็แบ่งกันไง
อืมก็เอาได้ทำให้ได้สิทำไมจะไม่ได้
เหรออ๋อ
เลือกสิ ทำคอนเทนต์ได้ตั้งหลายอย่าง จะได้แบ่งๆกัน
ไปนั่งไป
โตอย่างนี้เมาอ่ะบอสคนละโตนี่นะมีภาพแค่ของเก่าเลย
เดี๋ยวเดินไปสุดปุ๊บแล้วก็ย้อนกลับมากินเพราะว่าตอนนี้เขา
ก็หน่องนะเรา
ร้านเราตรงไหน
นะมีภาพ
หนูห่อใบตอง
ถ้าเจอรู้ตาจะเลี้ยวตรงเนี้ยไปว่าเสือด้านหลัง ก็ไม่รู้ว่าร้านไหน
สุกแล้ว ใบตองก็น่ารักนะคะ
น่ารักค่ะมันน่ารักคนละแบบเดี๋ยวทำให้ดู เขาจะมีเสน่ห์ของใครของเรา
ส่วนใบบัวก็อลังการสวยงาม
อ่ามันว้าวกว่า
มีเดมี่ของมัน
นี่คือจะเป็นใบตอง
อ๋อใบตองอ๋อใบตองน่ารักหิ้วเหมือนกระเป๋าเลย
พักอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
อยู่ตรงอะไรนะกล้องเนี่ย
ใกล้ๆนี่เหรอ
เฮงเฮงอะไรนี่แหละ
อ๋อไดเฮงเหรอ
รับกี่ห่อดีคะ
ก็ยังเสียวด้วยกัน เจ๊ จังหวะ
ใบบัวหมดแล้วนะคะเหลือใบตองได้ไหม ได้เนาะ
อยากกินเลย
รสชาติก็อันเดียวกันนะคะคุณลูกค้าแค่เป็นแพ็กเกจที่เราห่อให้เฉยเนาะ
อืมกินนะ มะนาว
นี่ใบตองก็น่ารัก
เอาอะไรนะ บ่เห็นแมวอีก เอา
กี่ห่อคะ
กุ้งสดแล้วก็คอหมูย่าง
กากหมู คอหมูไม่ได้ทำช่วงนี้
มีกุ้งกับกากหมูถ้ารวมหกสิบอย่างเดียวห้าสิบค่ะ
มันเงียบ เอาหนูเอาตะเกียบใส่ใส่สำหรับใบตองข้างเลยนะคะ
เอาไปเก็บไว้ที่ห้องก่อนนะ
ใช่
อ่ะ หิ้วคนละข้างมันถึงจะสวย เวลาถ่ายรูปอย่าเอาเป็นแบบพวกถุงหิ้วอะไรไปถ่ายด้วยเนี่ยมันจะไม่สวยนะ ใส่รวมกันไหม ใบตองใบบัวเอาเอาใบอย่างให้เขาอย่างละสองพี่จิ๋มจะได้ให้คนนี้ไปหนึ่ง ใส่กุ้งใส่นี่ไปเขาก็ได้ใบบัวสองแล้วเอาใบตองให้เขา
รับกี่ห่อคะ
ยังยังไม่ต้องบอกว่าใส่อะไรพี่จำไม่ได้
เดี๋ยวลืม
เดี๋ยวถึงคิวเดี๋ยวพี่ถามเอง ยืนต่อคิวไว้
รอแป๊บนึงค่ะได้กระทะนี่นะ
นี่เคี่ยนเลย โดนหลังนี่แสบ <laughs> โดนหลังนี่แสบแน่
พริกไงนะ
เอาพี่
น่ารักเด็กสองเลย เอารูปหล่อนะ น้องได้ใบบัวอยู่หนึ่งนะ
ครับผม
พี่เอาไว้ให้ค่ะแล้วนอกนั้นไม่ได้แล้วนะคะจะเป็นแค่ใบตองนะ แบ่งๆกัน เพราะคนก็ก็อยากได้ใบบัวไปถ่ายรูปกัน
ขายดีดี
ใบใบนี้อ่อนหน่อยนะเนี่ย
เอาบนโตไป
อันนี้ไกลตรงกว่า แต่ผมไม่เห็นสู้ที่สุด
โอ้โห เราจะลบออก
ซอยทุกตัว
นี่
เอ้ยย่างเป็นยัง ย่างเป็นยัง เอากูไทยคลิปอยู่ เนี่ยเราปัดจริง
เดี๋ยวเราไปเก็บทั้งห้อง
เจอกล้วยไม่แค่นั้นบอก
อ่ะอย่าอย่าเพิ่งแช่อยู่มัน เหลือใบตอง
ค่ะ
ของน้องที่จ่ายเงินนั่นใช่ไหมพี่จิ๋มน้องนะ ของน้องจ่ายมาร้อยยี่สิบเดี๋ยวนะต่อจากนี้เดี๋ยวพี่เอาให้ เอาเกี้ยวไหม ส่วนใหญ่จะไม่ใส่พริกให้กลัวกินเผ็ด จ้ะเดี๋ยวค่อยจ่ายก็ได้นะ เดี๋ยวพี่ทำนี่เสร็จก่อน ลูกชายเหรออีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ลูกชาย
ลูกชายคนนี้แล้วก็เสื้อเสื้อช้างหลาน
อ๋อ อ๋อ
ลูกชายเสื้อยีน
นึกว่าเป็นลูกของคนนั้นเหรอเสื้อช้างเอา
ค่ะ
เสื้อช้าง
อีกเป็นลูกของพี่สาวอันนี้เป็นหลาน
อ๋อ อ๋อ น่ารัก หน้าตาเหมือนสลัดสองคน
ร้อยทอดสองพัน
อยู่จังหวัดไหนกัน
หนองบัวลำพูค่ะ
อ๋ออยู่หนองบัว
ปั่นไปเซ่แล้ว
นึกว่ามาจากกรุงเทพ
รถ
มาเที่ยวบ่อยว่าเหมือนเคยพี่เคยเห็นเราเนี่ยแหละ
ใช่เคยมาทำคลิปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็หมดไม่ทันหมดกลับมาหมด
เคยมาซื้อไหม เออ เหมือนเหมือนพี่เคย เคยเห็นเราเนี่ย
กลับมาซื้อไม่ทันหมดขายดีมาก
ถ้าคุณแขกรถมาด้วยจะแบบเจ้ากล้วย
ไปเก็บบนห้องก่อนนะครับหนุ่มๆอ่ะน้องมิกอ่ะมิก
ของน้องได้นะ นะ ตะเกียบของใบตองจะอยู่ในนี้นะคะ
ค่ะ ถ่ายด้วย
ถ้าจะถ่ายก็หิ้วมาทำอย่างนี้ก็ได้ทำเป็นมุมแมลงทำพวกแบ่งไปก็ได้
โอเค ได้
ไว้คนละข้างนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะถ้าเวลาทำคอนเทนต์
โอเค
โลกที่หมุนยังมีรุ่งอรุณให้ได้เจอ จากคืนที่มืดมิด สู่วันที่ฟ้าใส ให้เราได้รู้อะไร
เพราะว่ากล่องคือฝรั่ง
เออก็เฮ็ดผมคือฝรั่งเลย
อืม
ไปดัดผม
เกียร์สาวเวลา
ประกอบไปได้สุ
แต่มันขึ้นมันก็ไปห้องมันก็บ่ได้เนาะ ไปทางไหนล่ะ
ก็จะเดินสุดแล้วค่ะ ทุกวัน มันก็เป็นแข็งกึดกึดคือไข่ลูกตาเลยล่ะหมูก็ตะหัก ตำหงแต่หอมแสบเนาะ ม่อนให้ตังให้ตังพี่นะเร็ว
บ่มีตัง
เอาบ่เอาเหรียญบ่เอาม่อนให้บ่ อะไปพี่เพิ่นเลย อะมิวไปพี่เขาหน่อยสิบบาท พี่เขาสาดดิกีตาร์ตรงแนงตรงแนง เนี่ยเขาเอาหมดเลยเนี่ย ขนาดจะหมดหลายปะ เก่งมากครับ
วันนั้นป๊าป๊าไปจับ
หล่อมากร่างทอง แล้วเหรอ ได้สุดแล้วเหรอจ๊ะ
แล้วค่ะ มิตรวัดแล้วก็อันแนวทายบุ
อ๋ออ๋อ ทางนี้งาม แจ้งดี
พี่ก้องหันหน้ามาดูพี่ก้อง
<laughs> ถ่ายกับพี่ตาโขน ถ่ายด้วย ใช่บรรยากาศไทยกับผีตาโขนกับไอ้นมร่างทองนะจ๊ะพุ่นนะ มวนจ้ะพุ่นนะได้ผัดไทยเอาใส่อาเจี๊ยบซื้อผัดไทยเนี่ยพุ่นนะนักเนี่ย สวยนะเนี่ยผัดผัดไทยสวยมากห่อผัดไทยใบบัว ผัดห่อผัดไทยสวยมากยกยกเว้นคนนะ
คนก็สวยค่ะ
ไปทุกคน โอเคจ้าเพื่อนๆนั่งนอนบานสวนก็จะไปหากินผัดไทยแล้วก็ไปหานางชิวๆกันด้วยจ้าเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบรรยากาศอยู่เชียงคานก็สิขอจบลงเพียงเท่านี้เจออีก คลิปถัดไปนะคะเพื่อนๆ เจอกันอีกคลิปถัดไปนะคะคลิปเชียงคาน บ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะ